ต่อที่ข่าวของน้องเทนนิสพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจนะครับจอมเตะเทควันโดเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก 2020 ขอสู้สุดใจลุ้นเหรียญทองซีเกมสมัยที่ 3 ครับคุณพัชระล้อมรื่นมีรายงานจากกรุงฮานอยประเทศเวียดนามครับ
น้องเทนนิสพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจเจ้าของเหรียญทองเทควันโดโอลิมปิก 2020 โตเกียวเกมส์ชั่งน้ำหนักผ่านฉลุยนะครับพร้อมลงล่าเหรียญทองซีเกมส์สมัยที่ 3 ครับ เทควันโดซีเกมวันสุดท้ายมีชิงชัย 4 เหรียญทองนะครับมีจอมเตะไทยลงลุ้นเหรียญ 3 คนหลัง 2 วันแรกคว้ามาได้ 3 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดงโดยวันนี้ไฮไลท์อยู่ที่น้องเทนนิสพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจจอมเตะเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกโตเกียว 2020 และเหรียญทองซีเกม 2 สมัยนะครับในซีเกมครั้งที่ 29 ที่ประเทศมาเลเซียปี 2017 และครั้งที่ 30 ที่ประเทศฟิลิปปินส์ในปี 2019 นะครับโดยพาณิภัคจะลงสนามในรุ่น 49 กิโลกรัมหญิงได้บายรอบแรกนะครับไปยืนรอในรอบรองชนะเลิศพบผู้ชนะระหว่างหูทิงดุงจากเวียดนามเจ้าภาพกับรีเดนคลายจากกัมพูชานะครับน้องเทนนิสกล่าวว่าตอนนี้ลดน้ำหนักได้ตามเกณฑ์และชั่งน้ำหนักเข้ารุ่นเรียบร้อยแล้วขอมุ่งสมาธิกับตัวเองการเป็นเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกไม่รู้สึกกดดันนะครับและก็ไม่ว่าจะเจอนักกีฬาจากเจ้าภาพหรือไม่จะขอสู้เต็มที่เสมอรู้สึกมั่นใจและจะทำให้ดีที่สุดครับ
สำหรับหนูหนูคิดว่าแชมป์โอลิมปิกหรือแชมป์อะไรก็ตามก็สามารถแพ้ได้ค่ะว่ากีฬามันก็ออกได้สองหน้าค่ะ คือแพ้กับชนะค่ะ หนูคิดว่าหนูจะลงไปทำอย่างเต็มที่สุดความสามารถก็แล้วกันค่ะ ไม่ว่าจะเจอเจ้าภาพหรือเจอใครก็ตามแค่เล่นให้เต็มที่จนกว่าจะหมดเวลา ถ้าผลออกมามันจะแพ้หรือชนะก็เท่านั้นนะคะ เพราะว่าหนูทำอย่างเต็มที่สุดความสามารถแล้ว ความมุ่งมั่นก็อยากคว้าเหรียญทองกลับไปฝากคนไทยทั้งประเทศค่ะว่าตอนนี้คนไทยทั้งประเทศก็แบบว่าฝากความหวังไว้ที่หนู แล้วก็อยากให้เตะเจ้าภาพให้เยอะๆ เพราะว่าทุกคนก็แบบดูซีเกมแล้วก็แบบว่าอยากให้ทำแทนนะคะพรุ่งนี้ก็จะทำให้เต็มที่สุดความสามารถค่ะ ก็จะพยายามคว้าเหรียญทองกลับไปฝากคนไทยให้ได้ค่ะ
ด้านโค้ชเชชัดชัยชเวหรือเชยองซอกหัวหน้าผู้ฝึกสอนเทควันโดทีมชาติไทยย้ำให้เทนนิสมีสมาธิมีโอกาสเจอกับนักกีฬาเจ้าภาพแต่ยังมั่นใจว่าเทนนิสจะคว้าเหรียญทองครับ
เราก็มีโอกาสอีกครับ แต่ว่า ผมก็ไม่อยากบอกก็ตรงกี่ทองครับ แต่ว่ามีเหลือสามนุ่นก็เรามีโอกาสครับ เพราะฉะนั้นก็ เต็มที่ครับ เต็มที่มากที่สุดครับผม ก็มีโอกาสสุดๆครับ แต่ว่าต้องให้ความตั้งใจแล้วก็ ต้องสมาธิดีๆครับผม
โปรแกรมจอมเตะไทยอีก 2 คนคืออธิสารรัตน์ในรุ่น 87 กิโลกรัมชายและศศิการทองจันทร์รุ่น 62 กิโลกรัมหญิงนะครับเริ่มแข่งขันรอบแรกเวลา 14 นาฬิกาครับ บ่ายวันนี้แฟนกีฬาชาวไทยส่งใจมาเชียร์น้องเทนนิสและนักกีฬาคนอื่นๆให้คว้าเหรียญทองเพิ่มนะครับพัชระล้อมรื่นสำนักข่าวไทยอสมทรายงานจากประเทศเวียดนามครับ